สวัสดีครับ ผมเซลล์พระเอกอีซูซุแม่ขรีจังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ขายดีมากๆของทางอีซูซุเรานะครับ กับรุ่น Space Cab 1.9 S 2024 นะครับ มี 3 สีด้วยกัน สีเทา สีขาว แล้วก็สีบรอนซ์นะครับผม รุ่นนี้จะอยู่ที่ราคา 650,000 บาทนะครับสำหรับสีขาวถ้าเป็นสีเทากับสีบรอนซ์เนี่ยจะเพิ่มไป 7,000 บาทนะครับ เครื่อง 1.9 นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้นะครับ ก็เริ่มที่กระจังหน้านะครับ ของเขาเนี่ยจะเป็น two-tone 2ชั้นแบบสีดำกับสีเทาแบบนี้ดูดุดันนะครับอีซูซุเป็นโครเมียมสวยงามชัดเจนนะครับ ไฟเนี่ยจะเป็น multi-reflector นะครับ แล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวล้อกันเลย เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยคันนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกว่าขอเป็นล้อแม็กได้ไหม ก็จัดให้เลยนะครับ โดยคันนี้เนี่ยจะเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 18 นะครับซีรีส์ยางเนี่ย245 45 R18 นะครับผม โดยช่วงหน้าด้านล่างเนี่ยนะครับเขาเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยล์สปริงเหล็กกันโคลงแล้วก็โช้คอัพแก๊สนะครับ มีตัวยึดจับปีกนกนะครับ เพื่อลดอาการโยนตัวของรถให้กับรถเราด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับ รุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพื้นฐานเนี่ยครบครันเลยนะครับ ระบบ ABS ป้องกันการล้อล็อกในขณะที่เราเนี่ยเบรกกระทันหันนะครับ แล้วก็ระบบ EBD นะครับช่วยเสริมแรงดันน้ำมันเบรกให้สมดุลทุกล้อนะครับ ระบบ BA เนี่ยช่วยเสริมแรงดันน้ำมันเบรกนะครับให้เราเนี่ยเบรกได้อย่างสั้นลงนะครับเรียกได้ว่าความปลอดภัยเนี่ยครบถ้วนนะครับขับรถปลอดภัยสบายใจแน่นอนนะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะเป็นแหนบยาวขนาดพิเศษแบบ long span นะครับผมให้อารมณ์ความยืดหยุ่นดีนะครับ ที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยก็คือบรรทุกหนักได้อย่างดีอีกด้วยครับ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีมาให้ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีสัญลักษณ์ Space Cab นะครับผมก็คือเป็นสัญลักษณ์ของกระบะตอนครึ่งนั่นเองนะครับ กระจกก็พับได้นะครับ บานใหญ่มองชัดนะครับ สวยงาม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะมองชัดนะครับ เป็นแบบหลอดไส้สวยงามนะครับ มีไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินให้ด้วยนะครับที่สำคัญคือมีไฟเบรกตรงที่3นะครับ เวลาเราเบรกเนี่ย คันด้านหลังเราเนี่ยจะมองเห็นเราเนี่ยจากระยะไกลเลยนะครับ มือเปิดฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นขนาดใหญ่แบบนี้ พร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in มาให้นะครับ เรียบร้อยเลยรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู เขาจะเบามากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยครับ แคปของเรานะครับ จะเปิดได้ 90 องศากว้างขวางนะครับ สามารถขึ้นรถได้เนี่ยอย่างสบายนะครับ ห้องโดยสารภายในเนี่ยกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ อาจจะมีของว่างนิดหน่อยนะครับ พร้อมส่งมอบแล้วคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับ ปุ่มทางซ้ายเนี่ยสามารถโทรรับสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากปุ่มนี้เลยนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยอ่านค่าได้อย่างชัดเจน นะครับผม หน้าจอส่วนกลางเนี่ยเขาจะมีขนาด 8 นิ้วนะครับ จากปี 2023 เนี่ยมีขนาด 7 นิ้วนะครับ เรียกได้ว่าใหญ่ขึ้นมองชัดขึ้น แอร์ใช้ได้อย่างสบายนะครับ ตรงนี้สามารถปรับได้เลยหมุนขึ้นหมุนลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ความเย็น แอร์ของเราเนี่ยกรองฝุ่น PM ได้ถึง 2.5 นะครับ เกียร์รุ่นนี้เนี่ยจะมีให้เลือกถึง 2 เกียร์ด้วยกันนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นขายดีของทางอีซูซุเลยนะครับ สวยมากๆนะครับกับ Space Cab 1.9S 2024 นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับจะมารีวิวรุ่นไหนให้ดูอีกนะครับ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกนะครับ คลิปหน้าวันนี้ผมไปก่อนแล้ว ผมเซลล์พระเอกอีซูซุแม่ขรีจังหวัดพัทลุงนะครับ ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ